สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกระป๋องนะคะจากช่อง Kapong Patsy Story วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวแบบ one day trip ที่น้ำตกตายายจังหวัดนครนายกกันค่ะ เดินทางไม่ไกลค่ะใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะในการเดินทางจากกรุงเทพมาที่จังหวัดนครนายก สถานที่ที่เราจะมาเล่นน้ำวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตกตายายเพื่อนๆตั้ง จี พี เอส ปักหมุดมาที่น้ำตกตายายนครนายกได้เลยนะคะ เลี้ยวซ้ายก่อนถึงน้ำตกวังตะไคร้ได้เลยนะคะก็จะมาเจอป้ายเหล่านี้ค่ะตรงไปเลยนะคะน้ำตกตายายค่ะ ระหว่างทางนะคะก็มีสวนต่างๆหรือว่าสถานที่แคมปิ้งให้เพื่อนๆสามารถทั้งเล่นน้ำแล้วก็กางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงน้ำตกตายายกันแล้วนะคะสำหรับค่าบริการ walk in เพื่อมาเล่นน้ำนะคะจะคนละสามสิบบาทค่ะและใครนะคะที่มากางเต็นท์ก็จะคิดคนละหนึ่งร้อยสามสิบบาทที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะแล้วก็อย่าลืมนำขยะกลับออกไปทิ้งด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกกันแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศร่มรื่นน้ำใสมากๆค่ะสดชื่นจริงๆเพื่อนๆสามารถซื้ออาหารและเครื่องดื่มจากข้างนอกมารับประทานที่ริมน้ำตกได้นะคะหรือถ้าไม่ได้ซื้อจากข้างนอกมานะคะก็สามารถมาซื้ออาหารกับเครื่องดื่มข้างในที่น้ำตกตายายได้ค่ะมีร้านอาหารอยู่หนึ่งร้านนะคะ วันที่เรามาเที่ยวนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะก่อนวันหยุดยาวหนึ่งวันเป็นวันธรรมดาค่ะคนก็เลยไม่เยอะ ใครที่วันหยุดไม่รู้จะไปไหนนะคะเบื่อคาเฟ่เบื่อทะเลลองมาเที่ยวภูเขาน้ำตกดูนะคะ หลีกหนีจากความวุ่นวายมาเจอกับบรรยากาศสีเขียวร่มรื่นพาตัวเองมาสัมผัสกับธรรมชาติก็ดีไปอีกแบบนะคะทุกคน น้ำที่นี่ค่อนข้างเย็นแล้วก็ไหลแรงมากนะคะทุกคนสำหรับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะก็สามารถเช่าห่วงยางมาเล่นได้ค่าบริการน่าจะอยู่ที่สักประมาณห้าสิบบาทค่ะ ใครที่สนใจอยากมาพักผ่อนชิลๆ ใกล้กรุงเทพเดินทางไม่ไกลแค่ สอง ชั่วโมงนะคะ แนะนำมาที่นี้ได้เลยน้ำตกตายาย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kapong Patsy Story ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปเล่นน้ำตกกันแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีค่ะ